วันนี้แรงงานกลับบ้านเนี่ยมีอยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งก็คือ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาทำเอกสารสิทธิที่ดินก็คือโฉนดที่ดินให้กับประชาชนของเขาทุกหัวระแหงเขาจำเป็นจะต้องไปเซ็นแล้วก็ไปแสดงตัวในขณะเดียวกันที่กลับวันนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือพ่อแม่โทร เป็นห่วงแล้วก็ต้องกลับ นะครับตอนนี้ยังไม่มีถึงขนาดขั้น อพยพ ร่วมกันที่ต้องกลับแบบยกทีมยกยกยวงอ่ะใช้คำว่ายกยวงเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้ไม่มี
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับสำหรับคลิปนี้แม่ ว่าจะเอาเก็บไว้ไลฟ์สดแต่เห็นแล้วเนี่ยประเด็นมันสำคัญก็เลยอยากจะมาอธิบายความ ให้พวกเราได้รู้นะครับถึงเล่เพทุบายของไอ้ฮุนเซนนะครับไอ้พ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยโอ้โหนะครับมีแต่เรื่องเลวทรามต่ำช้าออกมานะแผนในการหลอกล่อล่อลวง ให้แรงงานกัมพูชาในประเทศไทยเนี่ยให้พากันกลับไปเขมรครับเพื่อหวังผลจะให้ธุรกิจอุตสาหกรรมภาคผลิตของเราเนี่ยประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานเพื่อจะเป็นข้อต่อรองกับประเทศไทยของเราเออมันใช้เล่เพทุบายอย่างนี้ครับพี่น้องครับโอ้โหถึงขนาดเอ่อแจกโฉนดครับแจกโฉนดให้กับประชาชนที่อยู่ตาม บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดแต่โฉนดที่จะได้ทุกคนจะต้องกลับไปเซ็นรับด้วยตัวเองเนี่ยมันใช้แผนแบบนี้นะครับใช้กลยุทธ์แบบนี้ครับเอาโฉนดมาหลอกล่อครับแล้วทีเนี้ยพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนเขมรเนี่ยก็อยากได้เอกสารทำกินใช่ไหมล่ะพอได้ข่าวอย่างนี้ปุ๊บก็หลั่งไหลกัน กลับประเทศเขมรครับปรากฏการณ์ที่ หน้าด่านขาออกนี่โอ้โห นะด่านแตกครับคนข้ามประเทศทีเป็นหมื่นอะต่อวันอะนะครับก็หวังว่าจะกลับไปได้โฉนดโอ้โหฮุนเซนเนี่ยนะครับโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชนตัวเองอย่างนี้เลยนะครับนะอันนี้ก็ตามคลิปข้างต้นที่พี่หลวงนำเสนอให้ฟังเนี่ย ผู้ที่เขาเป็นนายกสมาคมผู้ติดต่อประสานงานการค้า ชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะครับแล้วก็อีกหลายอย่างครับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็โพสต์เลยครับเตรียมรถบัสมารอรับสี่ร้อยคัน ดูแลอาหารการกินอย่างดี มีการจัดเตรียมเรื่องเงินกู้ถ้าเกิดไม่อยากกลับมาประเทศไทยจะส่งเสริมการประกอบอาชีพในเขมร สั่งการให้ธนาคารต่างๆจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมเงินงบประมาณเพื่อจะมารองรับปรากฏการณ์ในครั้งนี้เนี่ยครับกลยุทธ์ของเขมรครับ ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเรารู้สึกว่าเดือดร้อน ถ้าแรงงานเขมรกลับหมดอุตสาหกรรมการผลิตของเราเอ่อน็อกไม่สามารถผลิตอะไรได้นี่คือความเข้าใจของเขมรหารู้ไหมว่าครับแรงงานฝ่ายลาวนี่ชโยโหหิ้วครับเก็บข้าวเก็บของรอแล้วครับเออถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทยประกาศว่าเอ้าเออพี่น้องชาวลาวครับข้ามแดนมาได้ครับมาทดแทนเขมรเนี่ยด่านฝั่งลาวก็จะแตกครับด่านขาเข้าครับคราวนี้แหละครับจะเป็นการปิดฉากตำนานแรงงานเขมรครับเป็นผลจากเอ่อ เอ่อเล่เพทุบายของฮุนเซนครับสมน้ำหน้ามันครับเอออยากขับไล่สายส่งมาแล้วล่ะตอนนี้ส่วนนายกไทยก็ออกมาโพสต์ครับเออออกมาโต้ตอบไปแล้วแต่เขมรมันจะฟังไหมล่ะเพราะเป้าหมายของเขมรคือต้องการสร้างให้คนเขมรเนี่ยเกลียดชังประเทศไทยต่อไปและก็แอนตี้ประเทศไทยต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวมีอีกหลายเรื่องราวครับเดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับเอ่อขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพี่หลวงนะครับเออมีคลิปข่าวประกอบรายการด้วยนะครับเออมีคลิปข่าวประกอบก็เออรับชมรับฟังให้หน่อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
วันนี้แรงงานกลับบ้านเนี่ยมีอยู่สองกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือ ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาทำเอกสารสิทธิที่ดินก็คือโฉนดที่ดินให้กับประชาชนของเขาทุกหัวระแหงเขาจำเป็นจะต้องไปเซ็นแล้วก็ไปแสดงตัวในขณะเดียวกันที่กลับวันนี้เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือพ่อแม่โทร เป็นห่วง แล้วก็ต้องกลับ นะครับตอนนี้ยังไม่มีถึงขนาดขั้น อพยพ ร่วมกันที่ต้องกลับแบบยกทีมยกยกยวงอ่ะใช้คำว่ายกยวงเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้ไม่มี
ทางฝั่งกัมพูชาคุณฮุนเซนเขาบอกว่าจะเอาแรงงานกลับบ้านเกิด
ค่ะ
ฝั่งคุณมาเน็ตก็บอกว่าเตรียมรถไว้แล้วสี่ร้อยกว่าคันเดี๋ยวพร้อมทันทีเลยถ้าเกิดว่าแรงงานกลับปุ๊บจะขนกำลังกลับและบอกไปบอกธนาคารด้วยนะให้ปล่อยกู้ไปบอกเอ่อเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของเงินเรื่องของแรงงานต่างๆให้เหมือนหางานให้กับชาวกัมพูชาที่มาอยู่ในไทยแล้วมีความสนใจจะกลับบ้านเกิดถูกไหม
ค่ะ
มาดูนายกไทยกันบ้างฮะนายกแพทองธารชินวัตรมีการโพสต์เอาไว้ผ่าน X ว่ายังไงบ้าง
ตัวของนายกแพทองธารนะคะโพสต์เอาไว้ระบุว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดรับความหลากหลายต้อนรับแรงงานต่างชาติให้ดูให้ความดูแลสวัสดิการแรงงานที่เดินทางเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามสิทธิ์แล้วก็ยึดหลักสิทธิมนุษยชนตลอดเวลารัฐบาลไทยไม่เคยมีแนวคิดผลักดันแรงงานต่างด้าวประเทศไทยประเทศใดออกนอกราชอาณาจักรลักษณะเหมือนเป็นการโพสต์ตอบโต้ว่าไทยไม่เคยผลักดันกัมพูชาออกนอกประเทศนะ
และพร้อมที่จะดูแลด้วยตามหลักสิทธิมนุษยชนคือจริงๆเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหละถ้าเกิดเข้าไปดูในโลกออนไลน์นะเหมือนคนก็ไปเปรียบเทียบว่าคือทางเขาเนี่ยดูเด็ดขาดซะเหลือเกินทางเราเนี่ยดูประนีประนอมแต่ก็ไม่ว่ากันนะท่าทีของแต่ละจุดเราก็เคารพ
ใช่ อืม
กลับมาตรงนี้แล้วถามว่าเมื่อมีกระแสข่าวบอกว่าแรงงานจะกลับประเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปใช่ไหม
ค่ะ
ไปหาชาวกัมพูชาที่อยู่ชายแดนคลองลึกฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่สระแก้วชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศสระเออสระแก้ว
ค่ะ
ล่าสุดบรรยากาศเห็นบอกหลังด่านปิดก็เงียบเหงาแต่ยังคงมีแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลังจากคือตรงด่านคลองลึกของอารันเนี่ยเขาปิดเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นแต่ว่าแรงงานกัมพูชาบางส่วนเนี่ยที่อาศัยอยู่ในไทยเนี่ยเเขาก็ยังอยู่ฝั่งนี้เนาะเขาไม่ได้ข้ามกลับฝั่งปะ ข้ามกลับไปทางฝั่งกัมพูชาบ้านเขาเราไปคุยกับหนึ่งในแรงงานค่ะทำงานอยู่ในไทยเป็นยี่สิบปีแล้วเห็นว่าตอนนี้ก็คือมาขายของทำพาสปอร์ตแบบเหมือนเป็น border border pass รายหนึ่งอาทิตย์ก็จะกลับไปกัมพูชา ครั้งหนึ่งเพื่อไปสแตมป์พาสปอร์ตยอมรับว่าตอนนี้คือหลังจากที่ทางฝั่งกัมพูชาบอกว่าคือเรียกร้องว่าให้แรงงานกลับไปเนี่ยตัวเองคิดว่าอาจจะไม่กลับอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกหลานเนี่ยก็อยู่ที่นี่หมดแล้วแล้วตอนนี้ทำงานมีเงินมีรายได้อยู่ทางฝั่งนี้ด้วยก็น่าจะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้เดินทางกลับไปกัมพูชาตามคำเชิญชวน
และบอกที่ไม่กลับหนึ่งไม่ใช่ห่วงตัวเองนะห่วงลูกเพราะลูกเรียนที่นี่แล้วตัวเองก็ทำกินที่นี่หาเงินที่นี่ ชาวกัมพูชายืนยันไม่กลับประเทศนะฮะ
ค่ะ
เราข้ามมาเนี่ยข้ามแบบว่าเป็นวีซ่าสิบสี่วัน
เป็น <coughs> เป็นบใช้บรพัด ใช้บรพัดเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เวลาถึงถึงวันแล้วก็กลับไป
แล้ว
กลับไปปั๊มถึงเวลาก็ต้องกลับไปถ้าไม่กลับก็โดน เขาเรียกอะไรอะ เป็นหมดอายุแล้วก็ต้อง
เข้าผิดกฎหมาย
ครับผิดกฎหมาย
อืม
ครับ
ถามอะไรลูก
แล้วก็ต้องเสียบริพาอะไรก็ต้องเสียหมดว่าเราถึงกำหนดแล้วไม่ไป
ใช่แต่คือเราก็พักอยู่ฝั่งไทยตอนนี้
ไปต่อครับ ครับ พอลูกหลานผมอยู่นี่หมดแล้วอาจจะดูก่อนอาจจะที่หลังเขาก็ได้
ถ้าฝั่งไทยสมมุติฝั่งไทยเขาไม่ได้ไล่เรากลับแต่ฝั่งนู้นเรียกกลับ
ผมอาจจะไม่กลับ
อาจจะไม่กลับ
ครับพอประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้ว่าไม่กลับ
คิดว่าถ้า เราเขาเรียกเรากลับแล้วเรากลับ เรา จะมีงานรับรองเราไหม ที่นู่น
ไม่ไม่มี
ไม่มี
ไม่วางแต่ไม่วางมีเลย <laughs> ว่าอาจจะ
ไม่มี
แต่ไปก็ ต้องทำแต่ไม่รู้จะทำอะไรใครทำ ใครทำอะไรเราก็ทำงานนะเหมือนเขาเหมือนเขาจะได้กินก่อน
แต่เบื้องต้นคิดว่ายังไม่มี
ยังไม่มีเลยยังไม่วางไว้จะไปทำอะไร
แต่ถ้าฝั่งไทยไม่ไล่ไปเราก็ไม่ไป
ไม่ไป
ก็ยังอยู่ต่อถ้ายังต่อบอร์ดดิพัทได้เราก็ยังอยู่ต่อ
ครับ ได้อยู่ถ้าเขาไม่ต่อบริพัตรก็ก็ไม่ได้อยู่เพราะว่า มันผิดกฎแล้ว <laughs> ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ไทยกับเขมรนะครับ ที่คนฝั่งกัมพูชาอย่างเงี้ยครับกลัวไหม
ผม เมื่อจะไม่กลัวเท่าไหร่หรอกแต่เรารอฟังอยู่เพราะไม่ไม่เห็นมีใครมีอะไรเลย ก็เลย
กำลังรอติดตามข่าว
กำลังว่า ไม่กลัวไม่กลัวเพราะไม่เห็น
อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเสียงของแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในไทยยืนยันบอกไม่กลับลูกเรียนที่นี่ครอบครัวอยู่ที่นี่และทำงานที่นี่
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร เพราะนายกไทยก็บอกเรายึดหลักสิทธิมนุษยชน
อืม
ให้อยู่เราจะไม่ให้กลับถ้าเกิดคุณอยากกลับเราไม่ว่า
อืม